ปรัชเดินเที่ยว อี พี สี่สี่สี่ ภาษาจีนนะเรือน โว้
เพื่อนระวังเพื่อน
เฮ้ยสุดยอดนะด้านใน เย็นได้
ระวังในโกเลย
อืมเย็นได้
โกกิน
แต่ว่ามันมีเหม็นๆเลย
ไม่ว่าอันนั้นเหมือนในในทหารยิงในทหารยิงมันล่าล่าเราก็จุ๊จุ๊จุ๊
อืมอืม
สบายกว่า
เออสบายกว่าแต่ว่ามันไม่ใช่รีสอร์ทนะจะไม่พี
ไม่มีบล็อกบล็อก
เหมือนที่ประเทศจีนกับญี่ปุ่นเลยอะปะ มันเรือไทยญี่ปุ่นหมดเลยนี่ อ๋อ เรือญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เรือญี่ปุ่นจีน ผมขึ้นแล้ว
ซึ่งว่าอันนี้
มานี่ ก็มันหนักกับอะไรไม่ขึ้น นู่นอะไรนู่นมานู่น
ไอติมไอติม
ไม่ใช่จ้ะเอ้ยตีหมดเลย ช่างเถอะไม่ไม่ใช่อร่อยเออ
โอ้
มาเลเซียมาเลเซียมาเลเซีย อี พี สามหรือสี่ หนึ่งหรือสองสองหรือสามสามหรือสี่
โอ้
เดินเที่ยว ฮะ
สาร
มา มันใกล้ถึงไดโนเสาร์แล้วตอนนี้ ใกล้ถึงแล้วไดโนเสาร์ ไปมานี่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 มาเรือนเรือนเรือนจีน เรือนญี่ปุ่น ชอบไฟวะ ไม่มีภาษาไทยนะมีแต่ญี่ปุ่นมีแต่จีนแต่ อังกฤษ อังกฤษ
กินอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มาเดินอยู่นี่ ตอนนู้น
เนี่ยเสาใกล้ถึงแล้วนะเสา
ไดโนเสาร์
ฮะ มามานี่
ไดโนเสาร์อยู่ไหน
มันจะไปรู้อ่ะ
ทำไมมันไกลจังเลยในไดโนเสาร์ อยู่อยู่ที่ปั๊มลม
วันนี้ไปโรงแรมดีๆด้วยใช่ ที่มา เขาจะได้ไม่เสียเที่ยวเลย
ไดโนเสาร์ปิ้ง
นี่โอ้โหคันนี้แพงกว่านี้แต่ว่า แพงมากเลยรถฟอร์ดรถรถรถอะไรนะ
เพราะบอสองคนเอารวมกัน
ชอปเปอร์เนี่ยป้า จากชอปเปอร์ ยอดชอปเปอร์
มีฟันเปียก
อืมไปอีกเหรอ
โอ
หมายก็ระวังมาแล้วนั่น
้
เขาไม่ได้เนื้อโซจริงหรอ เสียงแบบนี้ เฮ้ยไอตัวนี้มันคุ้นๆเนี่ยตัวตัวนี้
กูบิดู
เฮ้ยตัวนี้คุ้น
ได้ลูกได้ลูก
คุ้นมากอะ
เอายืนตายกับสกูบิดูดิ
ตัวไหนนะ
สกูบิดู
ไอ้กระดูกเนี่ยปลากระดูก
กระดูกอ๋อใช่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 
ไอ้นี่มันตัวอะไรนะตัวนี้
เปิดงูมั่งเปิดงูมั่ง
ตัวนี้คุ้นๆเนี่ยตัวนี้
เอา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 ตายสกูบิดูก่อน
ไม่รู้เขียนอะไรใครดูก็รู้ก็คอม
เอาสกูบิดู
ไหน
เมนต์บอกด้วยครับผม โอ้ยไม่ไหวร้อน
มา พี่ มา
ลูกสกูบิดู
พี่พี่มาทางนี้ลูก
เอาเลยทุกคนทุกคนดูนู่น
พี่บอล
ไดโนเสาร์ ไม่ต้องกลัวนี่
ปลอมไม่เป็นไรลูกปลาอุ้มแล้ว
ไม่วิ่งเด็กปอดแหกมากมาตามมาไม่กลัวไม่กลัว มาเลยตัวแค่ไหน
ไดโนเสาร์ไง ก็คือไดโนเสาร์ไง
นี่สินะ ชาวไทยอยู่นี่ชาวไทยชาวไทยชาวไทย ชาวไทย
ใครดูมั่งใครดูมั่ง
ไดโนเสาร์จะได้เล่นเลย
มีดูไหม
นี่ครับผม
ต้องในสั่ง
เด็กร้อยยี่สิบผู้ใหญ่สองร้อยห้าสิบแต่เขาบอกว่าผู้ใหญ่ยื่นบัตร
ลง
ประชาชนก็ต้องเหลือร้อยยี่สิบ
เล็กอร่อยยี่สิบ
เท่าเด็ก แสดงว่าร้อยสิบบวกร้อยยี่สิบ
ล้มแล้ว
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบ
ล้มล้มมันตั้งมันจับ
แล้วก็
ปลอดได้ไหมเพื่อเมานะ
ต้องกว่าสามปีฟรีด้วย เด็กคนนี้คงไม่ถึง
ของไม่เข้าเหรอ
ฮ่า มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าก่อน
ถ่ายรูปน้องก็ได้นี่ถ่ายรูปน้องมะมะรอก่อนมะรอก่อน
วิดีโอเขาเรียก มามามา
ยื่นบัตรพี่ยื่นบัตร
ฮอตไม่เราเอามา เอามาขอบัตร
ไว้
นี่บัตรตัวนี้บัตรนี้
ในโลโต
ห้าใบไหม
ว่าน้องเจ้า
สี่ใบเหรอเด็กเล็กนี่เขาเก็บไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้คนนี้
อ๋อนี่เหรออ๋อ
สามขวบ อ๋อบัตร
ได้นะ
อ๋อตัวบัตร มาตั้งนี้เลย
อ่า
ไปเลยไปเลย มาเร็วเร็วเร็ว
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ว้า
ไปเลย
อะไรมามาเลย โอ้ไดโนเสาร์เฮ้ยอะ
ถ่ายรูปกี่ถ่ายรูป
โอ้ยไดโนเสาร์ตัวแรก นี่เจอเจอลูกตุ้มนี่เจอตัวแรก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  เออตัวนี้ขยับได้ มาก่อนดีไหม เหมือนตัวจริงเลย กล้าใครกล้าแตะบ้างเนี่ย กล้าแตะเลยปะ
ก้า พี่พี่
พี่พี่นี่โอ้ยอุ้ย
มันเป็นยาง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 
อ๋อยางหัวเนี่ยนี่
ทำกับยางปารา
สุดยอดอะ
แต่นี่เขาเขาใช้มอเตอร์หมุนอยู่ข้างในมอเตอร์
เหมือนเนื้อจริงเลย เหมือนเนื้อจริงเลยมาจับดูตา
ให้มันกินหญ้าหน่อยเอากินหญ้าเอาเอากินหญ้าอ้ำอ้ำกินหญ้า อ่าอาจารย์รัตกินหญ้า
เอาต่อไปต่อไปมานี่
อันนู้นตัวใหญ่อันนู้นอันนู้นตัวนั้นกินเนื้อ
ไทยตัวไทยตัวท็อป
ไอ้ตัวตอตัดมันกิน
ไทยตัวท็อป
นี่นะ
ทีเร็กทีเร็กทีเร็ก สัตว์ที่อันตรายที่สุดทีเร็ก อันดับสองแล้วเนี่ย โอ้โหสูงแล้วไหมเนี่ย โอ้ฟันแหลมฟันแหลม ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
มะมะไม่เกรงนอง
ไม่กล้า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 ไทยตัวท็อปเนี่ยเจ้าอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมของไดโนเสาร์
อันนี้มันกินเนื้อนะมันกินปลา
เอออันดับหนึ่งเลยแล้วเนี่ย
มันกินปลาวาฬด้วยมันกินปลาวาฬด้วย
ตอนอันดับหนึ่งของของ ไดโนเสาร์ทีเร็ก
นู่นนู่นนู่นกี่นู่นข้างหลังนู่นดู ใหญ่มาก
มาต่อเร็วสัตว์คอยาว
เห็นไหมใหญ่จริงๆเลย
มาเร็วทุกคนมาเร็วตามมาเลย ตัวนู้นไม่ได้ตัวตัวนี้เลย มามาไอ้มาดิตัวนี้เลย โอ้โหไม่กล้าไป โอ้โห พอแล้วพอแล้ว ไม่ได้ปลดออกแล้ว ว่าตัวนี้ตัวนี้นี่ มานี่ตัวนี้คือสัตว์กิน กินพืชนี่มาดินี่ วาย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 
นู่นไปใต้วิวตัวใหญ่นู่น ไปยืนใต้ตัวใหญ่เดี๋ยวเราใต้โลมาไปยืนใต้ตัวใหญ่
โน่ตัวใหญ่ เฮ้ยตัวนู้นใหญ่สุดเลยครับตัวนู้น
ใต้ตัวใหญ่เดี๋ยวยืนหนึ่งหนึ่ง
ตัวนู้นใหญ่สุดเลยตัวนู้น
ทำไมเป็นมันขยับ
นู้สามเขา แล้วก็ไอตัวนี้
คอยาวนี่ไปคอยาวลงไปเร็วหน้าคอยาวเลย
ยอดอะ ตรงไหนใหญ่สุดวะเนี่ย เดี๋ยวป้าแตะแตะได้เหรอเมื่อกี้
ไม่มันมีกลองเลยมีกลองหน้าเลยอย่าไปตัวใหญ่นู้นว่ามา ตัวใหญ่นู้นตัวใหญ่ยักษ์
โอ้ใหญ่สุดเลยตัวตัวนู้น ยอด
มามามามีกลองหน้า
มามานี่นี่ โอ้โหมาเลอะเทอะเลยครับตัวนี้
เอาตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
สุดยอด สุดยอดอ่ะสุดยอดใหญ่สุดเลย
เอาตัวเล็กนี่
หนูตัวหมาอะไรที่ใหญ่ที่สุดในที่อย่างนี้เลยโอ้
เดี๋ยวล้มลงไปไปเข้าไปตัวยักษ์ใหญ่
ใหญ่ที่สุดเลยนี่
ไปเร็วพาไปตัวยักษ์ใหญ่
ที่สุดเลยนี่
ใหญ่เกินแล้ว
ไปเร็วถ่ายรูป
เอาอะ นี่แหละตัวเซอร์ไพรส์เลย
อยู่ที่ขามันเลยฟ้าตายแล้วหนึ่ง
เซอร์เลยเซอร์เลย
สองสาม
โอ
เร็วไป้
นี่เอาโอ้นี่โอ้นี่ทำมือด้วยน้องปัด
โอ้
ลูกปีปีปีชี้เลยชี้เลย
พี่พี่ยังกล้าเลย พี่พี่เก่งเหรอนี่ ไม่เก่งอะ วัดดีกว่าแบบนี้
ไปเร็วมาไปที่พี่นู้น ไปเร็วพี่
สุดอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ ไอ้มากกลัวยังเลยมาดูมามาดูไอ้ ดูไอ้พี่นี่ดูดูไอ้พี่ดู นี่ไอ้ตัวนู้นไม่เป็นไรไม่ทำไรตัวดีตัวดีแข็งแรงนะตัวนั้นเอาที่พี่มัน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่กลัวไม่กลัว
ไอ้แม่มันเลยปานนู้น
จะขยับตาม
ดูนะ
อาปาก
ได้
ไม่เกลือไม่เกลือทำไงรอยเลือดอะไรตรงนั้นข้างบนนั้นรอยเลือดรอมัน สีแดงๆกัน
มันตาย
มันตายแล้ว
เอาไปหันไปที่ดูหันไป
อันนี้ตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง
เฮ้ยหันไปที่หันไป
แล้วนั่นอ่ะอันอันนั้น
นั่นก็ตัวปลอมเหมือนกันตัวจริงไม่มีหรอกตัวจริง
อันอันนั้นยังไม่ตาย
เพราะตัวจริงมัน ตายตายไปแล้วนะ
เดินพอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว
สูญพันธุ์แล้วสูญพันธุ์ไปหลายปีแล้ว
โอ้ สิบสิบสิบล้านเลยเฮ้ยนั่นหรอปะ อยากเข้าไป ต่อไป อยู่ตัวที่อันตรายแล้วตอนนี้
ถ่ายที่ถ้ำ
มาเข้าทางนี้เร็วมาเข้าถ้ำเลย เข้าถ้ำเลยไง อาจจะมืดนะครับตอนนี้ อ๋อทางออกทางเข้าอยู่ทางนู้น มาเข้ามาเข้าทางเข้ามา ไม่เห็นกล้ากลัว ทางเข้าอยู่อยู่ทางไหน ไหนทางไหนทางเข้า
ก็กลัวมันพี่นี่แต่ว่ามันกลัว
มีอะไรอยู่นู่น
ไม่ไม่ประตูปิดอยู่
อ๋อไปปิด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 
ปิดอยู่ก็ล็อกกุญแจอยู่มาเลย เอายืน
ข้างในน่ากลัว
ไดโนเสาร์ อยู่นี้
นี่หนึ่ง
ดวนไปนะไปพี่เออหนังเออพี่หนังดวนไปที่ป้าป้านะไป
หนึ่งสอง โอเคครับ
เพื่อนมีไดโนเสาร์ถูกขังใหญ่มากตรงนี้
เออดู ใหญ่มากอย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กตวาดหล่อนลงให้ มังกรอย่า อย่าอะไร
แม่แม่แม่
อย่าลืมอะไร อย่าลืมอะไรอ่ะ
นั่งให้เย็นก่อน
กด
ดูไปนั่งตรงนู้นไปพี่ปัดไปนั่ง
ไลค์ กดแชร์กด subscribe
อย่าลืมกด
ตัวเป็นหางอะไรไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย